ครับก็กราบสวัสดีแฟนหมัดมวยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับศึกมวยมันวันศุกร์ประจำวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคม 2566 วันนี้ก็ชกกันที่เวทีมวยรังสิตถ่ายทอดสดทางช่องทู 24 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ วันนี้คู่เอกเนี่ยก็ถือว่าจัดไว้น่าดูน่าชมเหมือนเดิมนะครับ เป็นการชกกันระหว่างยอดธง สจ.โต้งปราจีนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับปาฏิหาริย์ พอหลักบุญนะครับ ก็ชกกันในพิกัดเนี่ย 129 ปอนด์นะครับ ก็ถือว่าจัดไว้น่าดูน่าชมนะครับ คู่เอก ครับก็มาเปิดหัวคู่แรกของรายการนะครับ คู่นี้ก็เป็นการชกกันระหว่างเพชรมนตรีศิษย์เจ๊แดง วันนี้ก็มาพบกับยอดหลักหินศิษย์จ่าอุ้มนะครับ หรือว่าชื่อเดิมก็หลักหินศิษย์จ่าอุ้มนะครับ คู่นี้ก็ชกกันในพิกัดเนี่ย 122 ปอนด์นะครับ เจ้าเพชรมนตรีศิษย์เจ๊แดงนั้นมาชั่ง 121.5 มาขาดจุด 5 นะครับ เป็นนักชกจากจังหวัดแม่ฮ่องสอน ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย ส.พิษณุนะครับ ที่อำเภอปายนะครับ ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน นักชกอายุ 21 ปีนะครับ เป็นมวยที่ประเภทเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะครับ อาวุธหนักแรง วงในก็เข่าในเหนียวแน่นนะครับ เป็นมวยที่ประเภทบู๊สู้ดีนะครับ อาวุธหนักแรงศอกแรงนะครับ ต้นๆมีโอกาสลุ้นนับลุ้นน็อกได้นะครับ สำหรับเจ้าเพชรตรีนะครับ ส่วนเจ้ายอดหลักหินหรือว่าหลักหินศิษย์จ่าอุ้มนั้นก็มาชั่งเมื่อเช้า 122 ปอนด์นะครับ เป็นมวยมาแทนเจ้าหนึ่งอำนาจ อึ่งอุบลนะครับ ปกติแล้วจะมีรายการชกวันที่ 28 นะครับ ก็คือสิ้นปีนี้นะครับ สำหรับเจ้ายอดหลักหินนะครับ วันนี้มาเข้าเวรแทนนะครับ เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายเพชรเจริญวิทย์นะครับ อายุ 19 ปีนะครับ ความสูงเนี่ยก็สูง 163 เซนติเมตร คู่นี้ก็ถือว่าปาดหัวตัวเท่านะครับ เจ้ายอดหลักหินนั้นก็เป็นมวยขวาประเภทเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะครับ เป็นมวยที่ประเภทบู๊ดุดันนะครับ ขยันเดินขยันออกอาวุธ ต้นๆก็ถือว่าอาวุธหนักแรงเช่นกันนะครับ ถ้าต้นๆเนี่ยก็นับนักไม่ได้เนี่ย ปลายๆผมมองว่าเจ้าเพชรตรีศิษย์จ่าแดงเนี่ยนะครับ ความการยืนระยะเนี่ยดูมั่นคงกว่านะครับ คู่นี้ออกชอบไปทางด้านเจ้าเพชรตรีศิษย์เจ๊แดงนะครับ สำหรับคู่แรกเปิดหัว ครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากมวยหูภาคสดติดขอบเวทีไว้ด้วยนะครับ เพียงเดือนละ 400 บาทเท่านั้นนะครับ ข้อมูลชัดเจนนะครับ ราคาแม่นยำนะครับ มีข้อมูลให้ท่านเล่น มีเรทก่อนชก มีเนื้อตัว มีกระแสตัวเงินนะครับ ภาพบรรยากาศขาใหญ่ในการเล่น ข่าวของขาใหญ่ในเวทีนะครับ ข้อมูลชัดเจนนะครับ ท่านใดสนใจสมัครมวยหูก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0983754603 โทรมาสอบถามและพูดคุยกันได้ หากท่านใดที่มีงบน้อยนะครับ ราคาลากหญ้าอยากจะเข้ากลุ่มฟังรายเสียงก็ แอดไลน์มาได้เลยนะครับ ID ไลน์ก็ตามหน้าจอบนหน้าจอที่ท่านเห็นนะครับ ก็ภาษาอังกฤษนะครับ A6 ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ 32 นะครับรายเสียงก็เพียงเดือนละ 100 บาทนะครับ ภาพราคาทุกวันนะครับ มีข้อมูลครบวงจรนะครับ ชี้ตัวให้เล่นก่อนชกนะครับ มี เลทก่อนชกนะครับ ให้ท่านดูนะครับ ก็อย่าลืมแอดไลน์มาได้นะครับ ครับก็เดินทางมาต่อถึงคู่มวยคู่ที่ 2 ในรายการนะครับ คู่นี้ก็เป็นการชกกันระหว่างยอดเล็กสิงห์สอนรามนะครับ หรือว่ายอดเล็กวอสังประภัยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยไทยนะครับ คู่นี้ก็ชกกันในพิกัด 122 ปอนด์นะครับ ยอดเล็กนั้นมาชั่ง 122.4 นะครับ ก็ มาลดจุด4นะครับ ก็อายุ 23 ปีนะครับ ความสูงสูง 170 เซนติเมตรนะครับ เป็นมวยเข่าประเภทวงในขวางหน้าดันเสียบดันแรงนะครับ เป็นมวยที่ขยันเดินขยันออกอาวุธนะครับ ส่วนเจ้ารุ่งเรืองเล็กนั้นก็มาชั่ง 123.3 นะครับ ลดไป 1.3 นะครับ อายุ 18 ปี เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลนะครับ ก็สูง 165 เซนติเมตรนะครับ เจ้ารุ่งเรืองเล็กนั่นก็เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ หลักเหลี่ยมเชิงดีนะครับ เป็นมวยที่ประเภทว่าบูสู้ดีนะครับ คู่นี้ผมเปรียบเทียบเรื่องอาวุธมวยเนี่ยปลายๆเนี่ยผมมองว่าเจ้ารุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยไทยดีกว่านะครับ วันนี้มีหน้าเสียตัวเงินมาดันสู้ดันเล่นนะครับ ของทีมงาน GN มวยไทยนะครับ วันนี้ดูน่าเล่นมากๆนะครับสำหรับเจ้ารุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยไทยนะครับจัดไปเป็นที่เด็ดเลยนะครับสำหรับคู่ที่ 2 ในรายการ ครับท่านใดที่ยังไม่มีที่ทิมที่แทงนะครับท่านก็มาเข้ากลุ่มมวยพักยกกับเราได้นะครับ พักยก PK711 นะครับ เล่นขั้นต่ำเพียง 10 บาทเท่านั้น สูงสุดก็100,000 บาทเลยนะครับ 100,000 บาทต่อ 1 ไม้ เล่นขั้นต่ำเพียง 10 บาทเท่านั้นนะครับ อยู่ในกลุ่มไลน์เนี่ยมีราคาให้ฟังฟรี มีข้อมูลให้ดูฟรีนะครับ มีเลทก่อนชกให้ดูฟรีนะครับ ท่านใดที่อยากได้ข้อมูลดีๆนะครับ ก็อย่าลืมแอดไลน์มาได้เลยนะครับ แอป PK711 นะครับ มีข้อมูลต่างๆ นานาให้ท่านดูประกอบในการเล่น มีราคาพร้อมฟังเล่นนะครับ มีราคาพร้อมฟังเล่นในการเล่นพักยกนะครับ พักยกนี่เป็นระบบฝากถอนออโต้นะครับ ฝากถอนไม่เกิน 1 นาทีแน่นอนนะครับ เล่นขั้นต่ำเพียง 10 บาทเท่านั้น อยากเข้ากลุ่มอยากเล่นพักยกแอดไลน์มาได้เลย @PK711 นะครับ ครับแล้วก็มาต่อถึงคู่เอกในรายการนะครับ ก็เป็นการชกกันระหว่างยอดธงสจโต้งปราจีน วันนี้ก็มาพบกับปฏิหารพอหลักบุญนะครับ พิกัดชกเนี่ย 129 ปอนด์ยอดธงนั้นมาชั่ง 130.3 ลดไป 1.3 เป็นนักชกจากจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายทีเคมวยไทยยิมนะครับ ที่จังหวัดปราจีน อายุ 20 ปีนะครับ เป็นมวยซ้ายประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับ เตะซ้ายหนักแรงนะครับ มีวงในก็มีขวางหน้าดันเสียบดันแทงนะครับ หัวจิตหัวใจดีนะครับ ส่วนเจ้าปฏิหารพอหลักบุญนั้นก็มาชั่ง 130.4 ลดไป 1.4 นะครับเป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ ขอนแก่นที่ค่ายพอหลักบุญนะครับอายุ 22 ปีเป็นมวยขวาประเภทฝีมือจัดจ้านนะครับเข่าหลำแทงเจ็บวงในก็ขวางหน้าป้อมตีนะครับคู่นี้ก็เคยชกกันมานะครับผัดแพ้ผัดชนะกันมาวันนี้กลับมาแก้มือกันใหม่นะครับคู่นี้ผมมองว่าเจ้ายอดธงดีกว่านะครับเพราะชกในพิกัด 129 ปอนด์นะครับเป็นมวยซ้ายประเภทอาวุธหนักแรงวันนี้ทีมงานสจ.โต้งเนี่ยมีชุดหน้าเสือตัวเงินมาดันสู้ดันเล่นแน่นอนนะครับเรื่องบรรยากาศดีกว่าแน่นอน 100% นะครับสำหรับวันนี้จัดไปเป็นทีเด็ดเลยนะครับสำหรับเจ้ายอดธงสจ.โต้งปาจีนนะครับ ครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับสำหรับทีเด็ด2ตัววันนี้นะครับทีเด็ด2ตัวน่าเล่นวันนี้นะครับจับหนักจับหนักๆจัดไปเน้นๆนะครับ ก็จัดไปคู่ที่2นะครับรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยไทยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวจัดไปคู่เอกนะครับก็จัดไปทางด้านเจ้ายอดธงสจ.โต้งปาจีนนะครับก็ขอฝากไว้อีกครั้งย้ำไปอีกทีนะครับสำหรับมวยหูภาคสดติดคอเวทีก็เพียงเดือนละ400 บาทเท่านั้นนะครับโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0983754603 นะครับขอบพระคุณครับ